เอ้ย
I guess I'm
เฮ้ย ขึ้น ไอ้สวย เดี๋ยว Danana เองตอนนี้เราอยู่ใน Saints Row the Third Remastered เป็น part ที่ไม่แน่ใจเรามาใช้ part นี้ว่าเท่าไหร่เพราะว่า part ที่แล้ว ผมไปทำ quest เสริมจนวิดีโอมันยาวเกินความจำเป็นอยู่ที่40 นาทีแต่ว่านะถ้า part นี้ยังมี quest เสริมอีกก็ผมจะตั้ง เป็น part 6.5 แล้วกัน นั่นแหละแต่ถ้าเป็น quest หลักก็อาจจะทำเป็น part 7ดูสิ เป็น quest หลักหรือ quest เสริมกันเฮ้ยฮัลโหล
Zimos, I was...
ซีโมบิ เฮ้ย จริง
You want me to swing by instead?
จริง อ๋ออย่างอ่านไม่ทันเลยอะไร เนี่ย
Hey, Zimos.
เฮ้ยซีโม
Don't wake the bitches.
อย่าปลุก
You don't waste time.
พวกเธอ แต่ฉัน
Well, if you chewing on a ball gag with a horse tail up your ass for a few years, I think you'd want to unwind too.
เสียเวลาพวก ครับ
Fair enough.
อ๋ออะไรดิ
Guessing you ain't come here for the pussy?
ฉันคิดว่านายจะมาที่นี่เพื่อ
If the Saints are gonna stay in Steelport, we need the Morning Star out of here.
ไอ้สิ่ง
I already work downtown, but these motherfuckers are everywhere.
ไอ้พวก นั้น มันอยู่ทุกที่เลย
Oh, I'm here to help, baby. I know every track the Morning Star are working.
อ๋อฉันรู้ทุก
We can build up our stable and hurt the DeWinter sisters at the same time.
อย่างเกี่ยวกับการทำงานของ Morning Star และฉัน
Sounds good.
โอเคเหมือนไอ้นี่จะช่วยงาน เราจะ ฉันมีคนของฉัน อ๋อโอเคให้ป้องกันคนของซีโม่5
You got someplace I can stash him?
นาที อ๋อ ให้ไปส่งคนของซีโม่ที่บ้านของซีโม่โอเค โอเค ไงสหายเย้ โอเคเฮ้ยดก ใหม่ละคน เฮ้ย นี่กระสุนระเบิดเพิ่งไปอัพ
Love the middle.
มา เป็นไงล่ะ
They didn't get far.
ไหน เกือบตายกันหมด กระสุนระเบิดนี่มันช่าง ไม่เอาหน้าตำรวจ ขึ้นมา คุณจะเรียกยังไงมาสุภาพแล้วเนี่ย กิ๊บ เฮ้ยขึ้น เฮ้ยขึ้นมา ไอ้พวกนี้นี่ ให้ตายเถอะ เฮ้ย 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 ขึ้น ไอ้สวยโอเค โอเคกด Z อ๋อ โอเคกด Z ขึ้นมา ขึ้นมาเลยครับคุณผู้หญิง ผมปัจเจผมรู้นะว่าควรเรียกเธอว่าอะไรแต่มันไม่เหมาะกับการเรียกในที่แบบนี้เท่าไหร่นะ ให้ตายเถอะ ให้รถสวยดิแต่คัน โอเค มาเลี้ยว เอ้ยรถคันนี้ก็สวยอีกแล้วอยาก เดี๋ยวตะกี้มัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นอกรอบ ให้ตายเถอะ skill ขับรถผมนี่มัน โอเค zimos มันส่งแล้ว คือมาส่งกันนะแต่รอดไปก็ไม่รู้ ออกไปออกไปเราไม่มีเวลานะเนี่ยมีเวลาแค่3 นาทีเลย เอ้ยออกไปคนพวกนี้ดิขับรถไม่ได้เรื่องสักจริงดิเอ้ย Morning Star ต่อย1-1กันไหมฮะ เอ้ยมานี่ มานี่คุณผู้หญิง ขึ้นมา โอเค อีก300 เมตรไปหาzimos เฮ้ยทัก ดีนะไม่ระเบิดนะ ให้ตายเดี๋ยวคุณผู้หญิง บอกว่าไม่เข้าใจการขับรถของผมได้ไงนี่แหละการขับรถแบบมืออาชีพนะ โอเค ได้เงินมา2,000ก็ได้อยู่ อ๋อได้คุณผู้หญิงพวกนี้มาเป็นสมาชิกแก๊งเราเยี่ยม โอเค ต่อไป quest หลักแล้ว ถ้าเป็น quest เสริมอีกน่าจะต้องทำ part 6.5 จริงๆนะเนี่ย บางทีได้จะช่วยฉันได้ ฉันต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อย
I'm not standing on a corner flicking cars if that's what you're thinking.
ไปซี โม
I mean, I guess.
ฉัน ให้ฉันช่วยอ่ะเอ้ยนี่ไหนๆก็มาแล้วเก็บเลย ตุ๊กตายาง300 เมตรแป๊บๆเดี๋ยวถึง ไม่ต้องตัดหรอก ฮึบ นี่ถึงแล้ว ไง
So, how's this work?
แล้ว
My homies, they rip all the catalogs and sell them wherever they want for a profit.
งานนี่เป็นยัง ไง
Catalog? What,
ก็เหมือน ของเพียสใช่ไหม
you run this shit like a department store or something?
เหมือนไปก็แค่ทำธุรกิจแบบเพียส ตอนที่เพียสเอาของของ Morning Star มาขาย
Phone number.
เฮ้ย
Point taken. These,
ปืนกระสุนระเบิดยัง
regular employees of yours?
อยู่ เยี่ยม
No, baby, just contract workers who want to turn a buck.
What's the Morningstar gonna think about you being back in business?
They're always afraid of competition, especially from zimos.
เดี๋ยว
So they're pissed as hell then.
ปืนกระสุนระเบิดนี่มันแจ่มจริงๆคุ้มค่าที่ไปอัพมา
I wish I had a picture of this.
เฮ้ยมันขโมยเงินแล้วหนีเลยไม่เห็นปืนกระสุนระเบิดที่อยู่ในมือผมหรือไงอะเฮ้ยระเบิดรถ
Don't worry about me.
ไม่ ระเบิดวะ
This ain't my first rodeo.
เฮ้ย ระเบิดฮอได้หรือเปล่าปืนกระสุนระเบิดผม เฮ้ยงอคอฟันขึ้นแล้ว อีกนิดเดียว ให้มันระเบิดให้มันระเบิด แหมปืนกระสุนระเบิดที่มันแจ่มจริงๆ เฮ้ย คุณตำรวจนะนี่มันปืนกระสุนระเบิดเลยนะ เฮ้ยถ้ายิงระเบิดปั๊มเลย ได้ด้วยพอไม่กลำนึงแล้วเลย สงสัยอยากโดนปืนกระสุนระเบิด เดี๋ยวตะกี้มันเหมือนฉากในหนังเลยที่ตัวเอกกับที่ตัวร้ายกำลังไล่ล่าตัวเอกแล้วก็โดนรถชน
Gotta stop looking up, boss.
โอเค
That's them right there.
เฮ้ย เฮ้ย
You know who you're fucking with?
นี่ปืนกระสุนระเบิดอย่างแจม โอเค
Want their peace now.
ให้ตายเลยพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้เลยแค่มาทำธุรกิจเนี่ยทำไมถึงต้องฟักปืนมายิงกันด้วยเนี่ย
Harder to wreck this thing.
ไม่ยิงระเบิดยิงรถตำรวจให้ระเบิดตอนนี้ไม่ใช่ความคิดที่แต่กี้มันผู้บริสุทธิ์นี่หว่า เอ้ย อะไรใครตำรวจตามล่า เอ้ย ต้องซีโม่เราไม่ จะไม่กลับไปฆ่าตำรวจแล้วเลย ให้ตายไปก็ได้ซีโม่ ไม่กลับไปฆ่าตำรวจจริงนั่นใช่ไหม เฮ้ย เมียวนกลับมาแล้ว
You son of a bitch!
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เจนี่มาตอนไหนเนี่ย zimos เราควรวนกลับไปฆ่าตำรวจนั่นไม่ใช่เลย
Don't
เฮ้ย มอร์ นิ่งสตาร์ออกไป
Any of those things to go around?
Shit's running low. Gonna have to get my bitches to print more after this next drop.
เฮ้ย โอ้ย ตัวนี้
Better start looking up bombs.
<laughs> มีปืนก็ไม่ยิงนะวิ่งตามรถอยู่ได้ แกนี่มันใหญ่แค่ตัวสมองไม่ใหญ่จริงๆ ยังตามอยู่อีกให้ตายเลย
I guess you don't like this ride?
เฮ้ย เฮ้ย นี่ปืนกระสุนระเบิดเลยนะเนี่ย ถือ แป้ง ฮึด
You lost to the best.
โอ้ยครบแล้วไปเลย เอ้าผิดคัน zimos ไอ้ผิดเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวกดผิด zimos คันนี้ zimos ระเบิดไป zimos ขึ้นมา zimos ขึ้นมา โอเค อ้อตัวใหญ่ดีอีกแล้ว ยิงล้อ ยางแตกจนขับตามเรามาไม่ได้ ดีเลย โอเค300 เมตร
Wells run dry. Catch me after I get some more of these red.
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
I love this.
ตายตายตายนั่นแหละ โอเค
You trying to injure me?
เคลียร์ เย้ เอ้ยเคลียร์หรือยังไอ้นั่นยังตามมาอีก ตาย ยังไม่ตาย โอเค อ่ะจบแล้วเยี่ยม โอเค โอ้ไอ้นั่นยังบั๊กอยู่เลยใน minimap เลยเห็นไหมสีแดงนั่นยังบั๊กอยู่เลย โอเคต่อไป zimos อย่าเป็น quest เสริมเหมือน2 quest ที่แล้วนะ ได้โปรดละ zimos
Now that you're back in business, we can focus on the Morningstar.
คราวนี้ นายต้องช้า นายต้องช้าได้เบเบ้ มาที่บ้านของฉัน
What for?
และฉัน โอเค ไปที่เอาเป็นว่า
Fine.
รู้แค่ว่าไปเราต้องไปที่บ้านของซีโมแล้วกันแต่เดี๋ยวขอเก็บตุ๊กตายางก่อน ซีโม ขอเป็น quest หลักแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยว นี่ในอุโมงค์นะ ครับมัน กลางร่มในอุโมงค์เนี่ยนะไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ให้ตายเลย พวกนี้นี่มันก็นะ เนี่ยถ้ากลางร่มข้างนอกยังพอสมเหตุสมผลนะแต่ตะกี้มันกลางร่มในอุโมงค์ชัดๆ โหนี่มัน
That is one ugly fucking painting.
หลงตัวเองขั้นไหน นี่มันน่าเกลียดเป็นบ้าเลย
Fucking Philistine. What you know about art?
นี่ นายมันรสนิยมไม่ถึงเลยนี่มันของที่
Concept of Winkler Sisters original.
ฉันรบ
Bought that back in the day when me and the twins were all live and let live.
Well, seeing as how we just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold.
ให้ ตาย เราต้องทำธุรกิจแล้วทำไมนี่มา ทำแบบนี้
Remember the Pony Show? I've been off that Christmas list a long time.
ให้
Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Loren and showed the Morning Star that you are here to stay.
ให้ อ๋อ
Time to relax and cut loose, baby.
เฮ้ยจริงจังหน่อยซีโม
We'll party once the work's done. I'll call you when I make it over to your place the next day.
ฉันจะจัด ปาร์ตี้หลัง จากงานจบแล้วเท่านั้นด้วย โอเค แค่นี้ใช่ไหม เหมือนว่า quest ต่อไปเป็น quest หลักเลยใช่ไหม ไหนลองดูสิ ถ้าเป็น quest น่าจะเป็น quest หลักแล้วมั้ง เฮ้ฉันดีใจที่นายโทร
Why? So you can suggest more hookers that'll try to kill us?
มานะ นายมี
It's a common problem, I'm sure.
มัน
Mind filling me in?
เหมือนเรา จะมีข้อมูลอะไรสักอย่างของ Morning Star
Better be worth it.
โอเคหวังว่านี่น่าจะเป็น quest หลักแล้วเราไม่ได้ใช้ quest เสริมแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น quest หลักแล้วก็น่าจะต้องเจอกันบ่อยแป๊บหนึ่งให้ ขับรถดีๆแล้วก็พูดไปด้วย ถ้าเป็น quest หลักแล้วคงจะต้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ งั้น see you next time my comrade เราจะไม่เมินเฉยกับคนที่โจมตี Stillwater เราจะไม่ปล่อยให้คนบ้ามาเป็นฮีโร่ มันน่าจะเป็นหนังโป๊สำหรับทุกๆคนนะ ฉันหวังว่าจะเป็นแบบนั้น นายจะเป็นทาสเล็กให้ตายเถอะฉันไม่เอาด้วยหรอก โอ้ยขอชุดหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย zimos และฉันตัดสินใจเองไม่ใช่แก เอาแตกมาที่สตีลพอร์ตนี่เธอจะเอาทหารมาคุมสตีลพอร์ตอย่างนั้นเลย